มาพบกับผมนะครับ Tem Channel นะครับอ๋อวันนี้ผมก็จะมาแจก seed แปลกๆประหลาดนะครับ เป็นรถไฟแปลกประหลาดเลยนะครับผมก็ เราไปกด play กันเลย เอ้ยเดี๋ยวก่อนดูกรุณาช่วยกดไลค์และกด Subscribe Channel ผม และอย่าลืมแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะว่า ไอไอ seed เนี้ยให้เพื่อนๆไปทำกันหรือว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยนะครับผม แล้วก็คอมเมนต์เพื่อสื่อสารกันด้วยแล้ว ก็ประมาณนั้นนะครับ อ่ะขอสามร้อยได้ไหมนะแล้วเราก็ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ นะ อะไรก็ได้ อืม เราก็ seed ครับง่ายๆครับหกหนึ่งหกครับ โหมด Infinity ครับ ไปเลยครับ นี่นะครับผมดูนี่ อ่ะ เป็นไง โอ้ ใช่ไหมล่ะดูนี่ ผมไม่ได้ตัดต่อนะครับ นี่อีก นี่สิครับ นี่ครับ เห็นไหมมันจะเหมือนรถไฟรางเก่านะครับ ประมาณนั้น อ่ะ แล้วเราทำนี้ก็ เหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ย เหมือง นี่ครับ ก็เป็นเหมืองไม่ต้องไมชาร์ปนะครับ ประมาณนั้น นะครับ โอเค สามารถไปเล่นได้สนุกสุดครับ สกินเท่ไหม